ฟังคลิปนี้แล้วทุกคนจะอยากมีหุ้นเทคมาติด speed ให้พอร์ตครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ในทุกอย่างจริงๆนะครับ เมื่อก่อนถ้าเกิดเราพูดถึง เอ ไอ เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะนึกไม่ออกใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร แต่พอได้ใช้ ChatGPT และ Generative เอ ไอ จาก Adobe เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจเลยใช่ไหมอ๋อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันดีแบบนี้นี่เอง แล้วถ้าเกิดเรามองในมุมที่กว้างขึ้นนะครับเราเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยเติบโตในอัตราเร่งแบบก้าวกระโดดเลยสำหรับใครที่ลงทุนอยู่นะครับธีมเทคเนี่ยเป็นธีมที่น่าเกาะมากๆเลย ขอยกตัวอย่างการทำงานของเทคโนโลยีนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่นเทคโนโลยีการสื่อสารความเร็วเน็ต ห้าจี เนี่ยเดี๋ยวนี้ใครๆก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น หรือจะเป็นเทคโนโลยีการขับขี่ที่ผมบอกได้เลยนะครับว่ารถเดี๋ยวนี้ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน แล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตในอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย อย่างเช่นเทคโนโลยีการแพทย์นะครับเริ่มมีการเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วยในการผ่าตัดนะครับถูกกว่าเร็วกว่าแม่นยำมากกว่าคนไข้ฟื้นตัวเร็วกว่า หรืออย่างในอุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจมากๆเลยครับดังนั้นในเวลานี้นะครับถ้าใครที่ลงทุนอยู่หุ้นเทคเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับสำหรับใครที่อยากลงทุนหุ้นเทคนะครับผมแนะนำทางนี้เลยกองทุนหุ้นเทคจาก KAsset ใช้เงินเริ่มต้นลงทุนแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง สอง กองทุนหุ้นเทคที่น่าสนใจ K-GTECH กองทุนใหม่ล่าสุดที่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกที่มีอัตราการเติบโตสูงเหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว หรือจะเป็น K U S X N D Q กองทุนหุ้นดัชนีสหรัฐที่ลงทุนล้อไปกับดัชนี Nasdaq หนึ่งร้อย ลงทุนง่ายค่าธรรมเนียมต่ำจะลงทุนยาวหรือถือเก็งกำไรระยะสั้นก็ทำได้ หรือถ้าใครอยากกระจายลงทุนหุ้นอเมริกาหลากหลายอุตสาหกรรมก็ต้องนี่เลย K U S A เพราะเขามีหุ้นเทคประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย งบน้อยก็ลงทุนได้นะ แค่มี K Plus หรือ K My Fund เพียง ห้าร้อย บาทก็เกาะหุ้นเทคเติบโตได้แล้ว